สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตสกุชชี่ล็อตใหม่ให้นะ เป็นพวกของแท็กต่างๆนะคะ คือทุกคนเราไม่เคยได้ลง IG เลยเพราะว่าของมันหมดก่อนตั้งแต่เอ้ยเราไม่เคยได้ลง YouTube เลยเพราะว่าของมันหมดตั้งแต่ใน IG ตลอดเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ ทัก Line แคปรูปชัดๆจากในวิดีโอนี้ทัก Line @yas0212b นะคะ ดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ IG Heart for Kids นะคะ หรือว่าแฟนเพจ Facebook ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ก็โอเคนะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ ขอคนพร้อมโอนภายในวันที่สั่งนะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมโอนรบกวนวันไหนพร้อมโอนค่อยมาสั่งเนาะจะได้ของตามที่สั่งนะคะ ไปดูกันเลยนะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สินค้าบางชิ้นอาจมีตำหนิจากโรงงานขอคนรับได้นะคะ เนื่องจากเป็นสินค้าที่ราคาถูกมาก อย่างแรกนะคะจะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะนี่นะ จะเป็นรุ่นฮาโลวีนนะคะนี่ แท็กก็คือเป็นแท็กรุ่นของเขาเลยมีลายเส้นครบทุกอย่างนะคะ ราคาชิ้นละ 180 บาทนะ อันนี้เป็นของใหม่เลยเนื้อนุ่ม slow มากนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ 180 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นปังแผ่นเคอร์บี้นะคะ นี่นะมีลายเส้นนะคะ ของ Nintendo นะ อันนี้ราคาชิ้นละ 100 บาทค่ะ คือจริงๆเขาแค่ไม่มีแพ็กเกจ original เท่านั้นเองที่เหลือคือแบบเนื้อดีนุ่ม slow เหมือนปกติเลยนะคะ 100 บาทนะ สนใจแคปรูปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Sweet Holic by Coffee DN นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที่ชิ้นใหญ่มากๆ เป็นครีมพับนะคะ ราคา 100 บาทนะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากเนื้อนุ่ม slow มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ 100 บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นถ้วยไอติมคิตตี้นะคะ ราคา 130 บาทนะ อันนี้คือน้องน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่ได้แข็งนะคะ นี่เห็นไหม เป็นของปี 2017 นะคะ เนื้อนุ่ม slow มากทุกคน ดูดิ คือคิตตี้จะหา slow แบบนี้หายากมากๆนะคะ slow ทุกส่วนเลย ราคา 130 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจแคปรูปไปเลยนะ ต่อมาจะเป็นแซนด์วิชนะคะของ Sunny Kitchen นะคะ เป็นแซนด์วิชที่ชิ้นใหญ่มากทุกคน 2 มือเลยอะแล้วก็เนื้อนุ่มแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนุ่ม slow แบบนี้เลย ราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ เนื้อดีมากละมุนมากนะคะ หัวแมวของคาเฟ่ซากุระนะคะ นี่นะของแท้เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ มีลายเส้นนะ นี่ ลายเส้นของนิก แล้วก็ดูดิทุกคนแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่ารักมาก ราคา 100 บาทเท่านั้น สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อมาเป็น sugar bun นะคะ นี่นะ เป็นของแท้เหมือนกัน แค่เขาไม่มีแท็กเท่านั้นเองนะคะ แค่เขาไม่มีแพ็กเกจของเขาเท่านั้นเองเนาะ จริงๆมันต้องขายแบบ 300 อะไรอย่างงี้เลย ราคาชิ้นละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ให้ดูรายละเอียดเขาสวยเหมือนแบบ sugar bun ของแท้ทั่วไปเลย มีลายเส้นทุกอย่างครบนะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะ สนใจแคปรูปนะคะ เบเกิลคาเฟ่ดีเอ็นตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ที่ร้านนะ ราคา 130 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ ใครสนใจแคปรูปเลยนะ เนื้อดีค่ะ ขายดีมากด้วย แฮมเบอร์เกอร์คิตตี้ราคา 180 บาทนะคะ สนใจแคปรูปนะ เนื้อนุ่ม slow มากนะคะทุกคน เนื้อดีมาก สนใจแคปรูปเลยนะคะ ตัวนี้มาไม่เยอะนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าที่โรงงานไม่ผลิตแล้วนะคะ เนื้อดีมากๆเลยเป็น Hello Kitty Fast Food ค่ะ Small Kitty นะคะ นี่นะ เป็นขนม Small เนื้อนุ่ม slow เหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ 180 บาทนะทุกคน อันนี้ขายดีมากนะคะ รอบที่แล้วหมดแล้วนะคะ รอบนี้มาเพิ่มอีกประมาณ 3-4 ชิ้น แล้วก็หมดแล้วหมดเลยด้วย ใครอยากได้แคปรูปเลยนะคะ เป็นขนม Small นะคะ นี่ ดูสิ มีลายเส้นนะคะ แรงมากๆนะ 180 บาทค่ะ คิตตี้รุ่นหัวกะโหลกนะคะ อันนี้ 180 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อนุ่ม slow ตัวนี้หายากนะคะ นี่ นุ่ม slow นะ 180 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ จริงๆมันต้อง 190 นะชิ้นนี้ เค้ก3ชั้นเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะ 180 บาทนะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ อันนี้คือขายดีมากไม่ต้องพูดกันเยอะเลย ขายดีมากๆ เค้ก3ชั้นเนี่ย 180 บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ป๊อปคอร์นนะคะ 180 บาทเหมือนกันนะ ชิ้นใหญ่นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow ด้วย 180 บาทนะคะ น่ารักมากนะ สนใจแคปรูปได้เลยค่ะ สายไหมนะคะ 180 บาทนะ นี่ รุ่นเดียวกันกับพวกที่ผ่านมาเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 180 บาทก็แคปรูปไปได้เลยนะคะ นี่นะ ขนมปังไส้ครีมของ Cafe DN นะคะ แท็กแบบนี้แล้วก็มีอะคริลิกแท็กด้วยนะ ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ แล้วก็นี่นะ มีสีชมพูนะคะ ใครจะเอาซื้อแยกนะ แคปเป็นสีแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ นี่เห็นไหม หรือถ้าใครจะซื้อเป็นเซตนะคะ จะได้ 2 ชิ้นเลยในราคา 160 บาท ก็ตกชิ้นละ 80 บาทเองนะคะ ซื้อแบบเซตก็จะคุ้มกว่าเนาะ ใครรับแบบเซตก็แคปรูปนี้ไปได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นโดนัทของ Cafe DN นะคะ เป็นโดนัทเกลียว จะมี 2 สีนะคะ ใครเอาแบบชิ้นแยกก็แคปเป็นสีไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กกับอะคริลิกแท็กนะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาทเนาะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ มีลายเส้นนะ นี่ อีกสีหนึ่งเป็นสีชมพูค่ะ หรือถ้าใครจะรับแบบเซตนะคะ ก็จะถูกกว่านะคะ ราคาเซตละ 160 บาท ก็แคปรูปนี้ไปได้เลยนะคะ 2 ชิ้นตกชิ้นละ 80 บาทเท่านั้น อันนี้ก็จะคุ้มกว่านะคะ นี่ ต่อมาก็จะเป็น sugar bun นะคะ จะมี 2 แบบนะคะ แบบราดซอสเนาะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ นี่ ทุกคนมัน slow แบบ slow มากๆ เนื้อดีมากๆ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาท แล้วก็อย่างนี้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลายแบบ sugar นะคะ เป็นแบบ original sugar bun ไม่ราดซอสเลย เนื้อดีมากนะคะ นี่ หรือถ้าใครจะซื้อเป็นเซตนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ราคาเซตละ 160 บาท ก็จะถูกกว่าซื้อเป็นชิ้นด้วยนะ คุ้มมากๆนะคะอันนี้ ต่อมาจะเป็นเซตปังม้วนกับครัวซองนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 90 บาทนะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อันนี้เป็นปังม้วน ใครจะเอาปังม้วนก็แคปได้เลยนะคะ ชิ้นละ 90 บาท แล้วก็นี้จะเป็นครัวซองค่ะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ มีลายเส้นทั้ง2ชิ้นนะ ซื้อแยกชิ้นละ9บาท เอ้ย90 บาท ซื้อคู่แบบนี้160นะคะ แคปรูปไปได้เลยนะ ถ้าซื้อคู่นะคะ อันนี้จะเป็นเซตครีมพับนะคะทุกคน ก็ราคาชิ้นละ90 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแท็กแล้วก็อะคริลิกแท็กนะคะ นี่นะ เนื้อ slow มาก มีลายเส้นนะคะด้านหลัง แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีแบบครีมพับ แล้วก็ด้านในเป็นสีคัสตาร์ดสีเหลือง นี่นะคะ ราคาชิ้นละ90 บาทนะ หรือใครนะคะที่ซื้อเซตแบบนี้นะคะ ราคาเซตละ160 บาทก็จะประหยัดไปเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นโดนัทกับเมลอนนะคะ โดนัทเป็นโดนัทช็อกโกแลตของแซมมี่นะคะ ราคาชิ้นละ90 บาทนะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ แล้วก็นี่ให้ดูเนื้อเลย เนื้อดีมาก ลายเส้น ราคาชิ้นละ90 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ แล้วก็นี้จะเป็นเมลอนนะคะ เมลอนจะเป็นของ Cafe DN นะคะ นี่นะ เนื้อดีเหมือนกันเลย ดูสิ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ลายเส้นก็แบบนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ90 บาทเหมือนกันนะคะ สนใจแคปรูปนะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้ชุดเซ็ตประหยัดนะคะ ใครชอบทั้ง2ชิ้นเลยก็ซื้อเซ็ตนี้เลยนะคะ160 บาทก็ประหยัดไปได้เลยนะ นี่ก็จะราคาถูกลงคุ้มมากๆนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเซตปังงานะคะ อันนี้เป็นปังขนมปังงาเนาะ ชิ้นจะใหญ่ๆมากนะคะ แล้วก็เนื้อ slow แบบ ดูดิ slow แบบ slow มากทุกคน slow ไม่ยอมขึ้นเลย รอมันก่อน มีลายเส้นด้วยนะคะ อันนี้คือความ slow นะ ราคาชิ้นละ90 บาทนะคะสำหรับปังงาคือ slow มากนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นแบบปัง cinnamon roll ม้วนๆนะคะ นี่ ราคาชิ้นละ90 บาทเหมือนกันเนื้อดีนะคะ แต่ถ้าใครซื้อเป็นเซตแบบนี้นะคะ เซตละ160 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นน้องครีมพัฟคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ จะมี2สีนะ อันนี้ราคาเป็นกลิ่นหอมนะคะ เป็นรุ่น Dreamy Pastel คือจะเป็นรุ่นที่มีกลิ่นแล้วนะ นี่นะคะ นุ่ม slow นะคะ จะมีสีเหลือง ใครเอาสีเหลืองแคปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีชมพู สีชมพูม่วงๆนะคะ ชิ้นละ90 บาท แต่ว่าถ้าใครเอาคุ้มเก็บครบๆเนี่ย ก็เอา2ชิ้นไปได้เลยนะคะ ในราคาเซ็ตละ160 บาทเท่านั้น คือคุ้มมากๆเลย โดนัทแซมมี่รุ่นที่เป็นสีนะคะ สีแรกเป็นสีชมพูนะ ราคาชิ้นละ100 บาท ตัวนี้จะใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดูความ slow ทุกคน มัน slow จัดมากๆนะคะ slow มาก นี่ลายเส้นนะคะ ราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ นี่ เนื้อ slow เหมือนกันเลย สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ แท็กก็จะเป็นแบบนี้นะ หรือถ้าใครเอาคุ้มนะคะ ลดราคาไป 20 เลย ก็ซื้ออันนี้ไปได้เลยค่ะ นี่ เป็นคู่เป็นเซตก็เก็บได้ครบด้วย แล้วก็คุ้มกว่าด้วยนะคะ ราคาถูกมาก เซตโดนัทพอนเดริงนะคะ แต่ว่าเขาอยู่คนละรุ่นกันนะ รุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแท็ก รุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแพ็กเกจนะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาท อันนี้เป็นพอนเดริงรุ่นช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นแท็กนะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ เห็นไหม นุ่ม slow ทุกส่วนเลย ราคาชิ้นละ 90 บาทค่ะ อันนี้คือเป็นโดนัทที่น่ารักมาก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นสีชมพู แต่ว่าเป็นรุ่นแพ็กเกจนะคะ นุ่ม slow เหมือนกัน มีลายเส้นนะคะ 90 บาทเหมือนกัน แต่ถ้าใครเก็บเอาน่ารักน่ารักคุ้มๆนะคะ ก็นี่เลยได้ไป 2 สีเลยนะคะ ราคา 160 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ อันนี้จะเป็นเซต3สหายมาการองคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ แท็กแล้วก็คลิกแท็กเหมือนกันหมดเนาะ สีแรกนะคะจะเป็นสีนี้สีครีมส้มนะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาท เนื้อคือ slow ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็นี้เป็นแท็กนะ แคปรูปได้เลยถ้าจะเอาสีนี้ ต่อมาเป็น 2 สีฟ้าชมพูนะคะ ไส้เป็นสีขาวเนาะ ความ slow นะคะ คือมัน slow เหมือนกันทุกชิ้นเลยนะคะ ใครจะเอาสีนี้ก็แคปรูปได้เลยค่ะ 70 บาทเหมือนกัน ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงจะไส้เป็นสีฟ้าเลย สีนี้จะบอกไว้ก่อนว่ามันสวยมากนะคะ แล้วเนื้อก็คือ slow ด้วย ราคาชิ้นละ 70 บาทค่ะ สนใจแคปรูปนะ แต่ถ้าใครเอาคุ้มนะคะ ก็คือลดไป 30 บาท แถมยังได้ครบเลยทั้ง 3 สีนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ราคาเซ็ตละ 180 บาทเท่านั้น ได้ไป 3 สีเลย คุ้มๆ แล้วก็ลดไปถึง 30 บาทเลยนะคะ เซตนี้คือคุ้มมากๆ แต่ถ้าใครเป็นสาวกสนูปี้นะคะ เซตนี้คือตอบโจทย์มาก นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 80 บาทนะคะ จะมีเป็นลายชาลีบราวน์ ไส้เป็นสีม่วงนะคะ ทุกชิ้นมีลายเส้นชาลีบราวน์หมดเลยอ๋อ อันนี้เป็นลายเส้นชาลีบราวน์ แล้วก็สีชมพูเป็นลายเส้นสนูปี้นะคะ นี่ เอาลายไหนแคปรูปไปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นลายเส้นวูดสต็อกนะคะ ก็คือตัววูดสต็อกนั่นเอง เนื้อนุ่ม slow มาก ทุกคนจะได้ครบทั้ง 3 ลายเลยนะคะ ถ้าซื้อเป็นเซตในราคา 210 บาท ซึ่งประหยัดไปถึง 30 บาทนะคะ ก็ใครรับแบบเซตแคปรูปแบบเซตไปได้เลย คือคุ้มมากๆนะคะ สาวกสนูปี้ต้องมีต้องจัด ต่อมาจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์สุด slow นะคะ ของเราแล้วก็เป็นรุ่นที่หาซื้อยากมากๆ เพราะขายเฉพาะในโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทหรือว่าในโรงแรมของโตเกียวดิสนีย์แลนด์เท่านั้นนะคะ แล้วก็หาแบบยากมากอะทุกคน ราคาจริงๆมันประมาณ 400 กว่าบาทต่อชิ้นนะคะ ที่เขามีแท็ก อันนี้คือไม่มีแท็ก ราคาเหลือชิ้นละ 110 บาท เจ้าแบบไหนแคปได้เลย มีลายมินนี่เมาส์นะคะ แล้วก็ลายมิกกี้เมาส์ เป็นรุ่นฮาโลวีนด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังลายเส้นสวยงามมากๆ Halloween Sweet นะคะ ใครรับเป็นเซตเซตละ 200 บาท อันนี้คุ้มมากๆนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ 200 บาทค่ะ ต่อมาเห็นหน้าตาแปลกๆอย่างนี้ น้องคือโมจิญี่ปุ่นค่ะทุกคน ราคา100 บาทเนาะ ใครซื้อเป็นเซต3ชิ้นนะคะ ให้ดูก่อน เซต3ชิ้นแบบนี้นะคะ 270 บาท แคปรูปได้เลยนะ มันถือยากมาก รบกวนแคปตอนนี้เลยนะคะ หรือไม่ก็ย้อนกลับมาแคปเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจของสีชมพูคือพิมพ์มีตัวอย่างสีชมพูให้ดู น้องคือแบบชิ้นใหญ่นุ่มมากทุกคนนุ่มแบบนี้เลย มันแบบสนุกมากเล่นสนุกข้างในมันแบบเห็นปะ คือมันเล่นสนุกมากทุกคนราคา100 บาทเป็นของญี่ปุ่นนะคะ แบบนิ่มมากถ้าใครเคยเล่นโมจิอ่ะคือตัวเนี้ยนิ่มที่สุดเท่าที่พิมเคยเล่นมาเลย คือน้องนิ่มมากจริงๆนะคะ มีสีชมพู แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็นอันนี้คือแพ็กเกจแบบยังไม่แกะนะ เป็นสีเทา น่าจะเป็นแบบรสงาดำอะไรอย่างงี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นนี่สีช็อกโกแลตคือเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใครจะเอาแคปรูปได้เลยนะคะ ตัวนี้มีมาน้อยมากๆหมดแล้วหมดเลยนะคะ เป็นของ rare จากญี่ปุ่นเลย ต่อมาจะเป็นพุดดิ้งนะคะของ Cafe DN นะ ราคาชิ้นละ110 บาท เซตหนึ่ง300 บาท คือประหยัดไป30 เลย ใครสนใจแบบเซตแคปรูปได้เลยนะคะ จะมีได้เป็นสีช็อกโกแลตสีเหลืองแล้วก็สีชมพูเลย หรือใครจะรับเป็นชิ้นแยกนะคะ จะมีนี่ สีชมพูนะคะ เนื้อพุดดิ้งนุ่ม slow ทุกชิ้น แล้วตัวนี้เป็นรุ่นที่หายากมากๆตอนนี้ในไทยเลยนะคะ110 บาทนะ แท็กก็คือเป็นแท็กแล้วก็อะคริลิกแท็กปกติเหมือนกันทุกอันนะคะ ต่อไปเป็นสีช็อกโกแลตนะคะแป๊บหนึ่งนะ นี่ สีช็อกโกแลตนะคะ จะไม่มีซอสราด แต่ว่าจะเป็นผงแบบเหมือนนามะเลยอะ นี่นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเหลืองคัสตาร์ดนะคะ นี่ จะเป็นซอสคัสตาร์ดหรือเป็นซอสคาราเมลอะไรอย่างนี้นะคะ ราคา110 บาท ซื้อแบบเซ็ต300 บาท เนื้อนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ รับประกันเลย ต่อมาจะเป็นมัฟฟินนะคะทุกคน ราคาชิ้นละ110 บาท เซ็ตละ300 บาทเหมือนกันนะคะ คุ้มมากๆ มัฟฟิน texture งานดีมากๆนะคะ ใครรับเป็นเซ็ตคือประหยัดไป30 แคปรูปได้เลย คือคุ้มมากจริงๆ ตัวนี้มีมาน้อยแล้วก็ขายดีมาก แท็กกับอะคริลิกแท็กเหมือนกันทุกชิ้น ใครจะเอาแยกชิ้นแคปรูปเป็นชิ้นไปได้เลย สีแรกเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เนื้อ slow แบบนี้เลยทุกคน พอเห็นเนื้อ slow แบบนี้ย้อนกลับไปแคปรูปแบบเซ็ตเลยค่ะ <laughs> เนื้อ slow มากนะคะ มีลายเส้นทุกชิ้นนะคะ อันนี้เป็นสีช็อกโกแลต ต่อมาเป็นสีชมพูนะคะ นี่ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ 110 บาท เซ็ตละ300 คุ้มๆค่ะ ต่อมานี้จะเป็นเซตโดนัทชิ้นใหญ่มากๆ จาก Cafe DN นะคะ นี่ คือมันใหญ่มากเลย ราคาชิ้นละ140 เอ้ย110 บาทนะคะ เซตละ200 บาท เป็นโดนัท2ชั้นนะคะ นี่นะ คือ2ชั้นจริงๆ ใครจะเอาสีชมพูชิ้นเดียวแคปได้เลยนะคะ110 บาท แล้วก็นี้จะเป็นสีขาวอย่างเดียวค่ะ110 บาท แคปได้เลย slow มาก แล้วก็ใครจะเป็นเซต200 บาทนะคะ ประหยัดลงไปเยอะเลยนะ สนใจแคปรูปเลยค่ะ bun สนูปี้รุ่นที่ rare และเนื้อดีที่สุดนะคะ sugar bun สนูปี้นะคะ ราคาชิ้นละ110 บาท มี2ลายนะคะ นี่ เอาลายไหนแคปรูปลายนั้นไป ให้ดูเนื้อใกล้ๆค่ะ ดูค่ะ ดูเนื้อน้องเขา น้องเขาเนื้อดีแบบไม่ไหวแล้วทุกคน เนื้อดีเกินไป นี่นะคะ ซื้อเป็นเซตไปเลยคู่นี้คือขายดีมาก หมดไวมากทุกคนดูความเนื้อ นี่นะคะ ใครรับนะคะ เซตละ 200 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจแคปรูปได้เลย บันหัวสนูปี้นะคะ ราคาชิ้นละ 110 บาท มี 2 สีนะคะ เอาสีไหนแคปรูปได้เลย อันนี้จะเป็นแท็กนะคะ เหมือนกัน ราคาชิ้นละ 110 บาท นี่ เนื้อดีมากนะคะ slow มีลายเส้นนะคะ ลายเส้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีขนมปัง ราคาชิ้นละ 110 บาท หรือถ้าใครจะซื้อเป็นเซตนะคะ เซตละ 200 บาท คุ้มๆเลย ได้ 2 สีเลยนะคะ สนใจแคปรูปค่ะ ต่อมาน้องคือออมเล็ตของ Sunny Chic Kitchen ตัวที่โด่งดังมากๆนะคะ ราคา 110 บาท มี 2 สีเหมือนกันนะคะ เนื้อนุ่มมาก เนื้อนุ่มแล้วก็ slow นะคะ มีลายเส้นนะ นี่ แล้วก็มี acrylic tag ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 110 บาทนะ นี่ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีช็อกโกแลตค่ะ เนื้อ slow มากเหมือนกัน เป็นออมเล็ตนะ นี่ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ หรือถ้าใครซื้อเป็นเซตนะคะ ก็จะได้ครบทั้ง 2 สีไปเลยนะคะ ราคา 200 บาทเท่านั้นคุ้มมากเลยนะคะ สนใจแคปรูปนะ ต่อมาจะเป็นตัว Woodstock ใน Snoopy นะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ 110 บาท มี 2 สีนะคะ เนื้อ slow ค่ะ มีลายเส้น อยู่ตรงไหน ลายเส้นอยู่ตรงนี้ นี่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  ตั้งแต่รุ่นปี 2017 คือ rare มากเลยนะทุกคน นี่ 2020 แล้ว แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะคะ เนื้อนุ่ม slow เหมือนกัน ใครสนใจรับเป็นเซตนะคะ แคปรูปไปได้เลยนะคะ นี่นะ เซตละ 200 บาท แคปได้เลย คุ้มมาก เพราะน้องน่ารักมากๆค่ะ ไก่ทอดร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ราคาชิ้นละ 110 บาท จะมีเป็นไก่ทอดรสวิงแซบนะคะ นี่เป็น acrylic tag กับแท็กของแบรนด์ Sunny Kitchen นะคะ อันนี้เป็นรสวิงแซบ นี่ เนื้อเขาจะออกแดงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ slow มาก นี่ texture คือไก่ดีๆเลยอะทุกคน ต่อมาเป็นรสงาค่ะ เป็นรสงา เป็นไก่เกาหลีใส่งา เนื้อ slow เหมือนกัน 110 บาท แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นไก่แบบรสธรรมดาทอดน้ำมันเก่าๆ 110 บาทนะคะ slow ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะ หลงรักการกินไก่ทอดมากๆนะคะ รับไปเลยครบเซตนะคะ 300 บาท ประหยัดไป 300 เลยนะคะ หาร้านที่ถูกกว่าเราไม่ได้แล้วนะ เราขายถูกมากเลย นี่ ต่อมาเป็นชีสเค้กทั้ง 3 สีนะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาทนะ สีแรกจะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เนื้อ slow มากทุกคน เป็นมีรุ่นมีกลิ่นนะคะ เป็น scented นะ แล้วก็มี acrylic tag ด้านล่างนะคะ มีลายเส้นนะ เนื้อนุ่ม slow มาก 90 บาทนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ สีที่ 2 สีต่อมาเป็นสีชมพูค่ะ ชีสเค้ก นี่ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ หรือถ้าใครจะรับครบเซต3สีคอลเลกชันเขาเลยนะคะ ก็ 240 บาทประหยัดไป 30 บาทเลยนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะเนื้อดีมากนี้แนะนำอันนี้จะเป็นซาลาเปาของแบรนด์นิกนะคะ นี่นะ นี่คือเนื้อดีมากนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ เนื้อนุ่ม slow ค่ะ อันนี้เป็นสีเหลือง แล้วก็อีกอันนึงเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นไส้เหมือนไส้ถั่วแดง เนื้อ slow มากค่ะ ราคา 100 บาท แต่ถ้าใครซื้อเป็นเซ็ตราคา 180 บาทนะคะ ได้ครบ 2 สีครบคอลเลกชันเขาเลย สนใจแคปรูปเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นแก้วกาแฟจะมีทั้งหมด 4 สี 2 รุ่น คือเป็นรุ่นแพ็กเกจกับรุ่นแท็กนะคะ รุ่นแพ็กเกจนี่เลยนะ เป็นของแบรนด์ Sunny Kitchen รุ่นแพ็กเกจจะมีสีน้ำตาลค่ะ ราคาชิ้นละ 130 บาท ทุกชิ้นเนื้อนุ่ม slow และมีลายเส้นนะคะ นี่นะ แล้วก็มีอะคริลิก tag ทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นแพ็กเกจหรือว่ารุ่นแท็กนะ ต่อมานะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ ที่เป็นรุ่นแพ็กเกจ 1 เซตจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ นี้จะเป็นแบบแท็ก แท็กก็จะเป็นแท็กSunny Kitchen นะคะ แล้วก็อะคริลิกแท็ก แล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ เนื้อ slow มากนะคะ มีลายเส้นด้านล่างเนาะของนิกนะคะ ก็ใครรับเป็นเซตนะคะ 4 ชิ้นแบบนี้ครบคอลเลกชันเขาเลยนะคะ อันนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ 480 บาท ได้ 4 ชิ้นแต่ส่งฟรีนะคะ คือประหยัดไป 40 บาท แถมส่งฟรีด้วย ถือเป็นประหยัด 90 บาทเลย เพราะปกติค่าส่ง 50 เนาะ คือซื้อเซตเนี้ยคุ้มจุกๆ ลด 90 บาทเลยนะคะ นี่นะ คุ้มมากเซตนี้ใครสนใจมีงบแนะนำเก็บครบเซตเลยค่ะ คุ้มมากๆแซมมี่แพนเค้กนะคะ นี่นะ มี 2 สีค่ะ สีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะ อันนี้เป็นแท็กนะคะแซมมี่เดอะพาทิเซีย อันนี้เป็นสีเหลืองนะ ราคาชิ้นใหญ่มากนะคะ ราคาชิ้นละ 140 บาท มีลายเส้นนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นเหมือนแบบราดเหมือนฮันนี่นะคะ สนใจแคปได้เลย 140 บาท ต่อมาเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นแบบ fruity หน่อยๆนะคะ ดอกไม้เป็นสีชมพู เอ้ยเป็นสีขาว แล้วก็ตัวอื่นเป็นสีชมพู นี่ slow มากนะคะ อันนี้ก็ 140 บาทเหมือนกัน สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ หรือถ้าใครเอาคุ้ม ใครอยากเก็บครบเซตนะคะ 2 สีไปเลยนะคะ 260 บาท สนใจแคปรูปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นคัพเค้ก Sunny Kitchen นะคะ ราคา 130 บาทนะ สนใจแคปรูปได้เลยขายดีนะคะ สีนี้ขายดีมาก สนใจแคปรูปนะ เนื้อนุ่ม slow มีลายเส้นด้านล่างนะคะ 130 บาท อันนี้เป็นสนูปี้นะคะ ราคาชิ้นละ 120 บาทนะ เนื้อนุ่ม slow มากนะคะ นานๆทีจะได้เอามาขายในนี้นะ เพราะมันหมดตั้งแต่ใน IG แล้วทุกคน ราคา 120 บาทคือคุ้มมาก สนใจแคปรูปเลยนะคะ คัพเค้กแซมมี่ฮาโลวีนสีที่ขายดีที่สุดเลยจะเป็นสีนี้เลยค่ะ เป็นตรงนี้เป็นลายแล้วก็ดูทุกคน texture คือดีมาก อันนี้ราคา 140 บาท ราคาอาจจะดูแพงแต่ทุกคนมันไม่แพงเลยจริงๆ เพราะคุณภาพมันจัดเต็มมากๆนะคะ 140 บาท สีสวยไล่สีสวยรายละเอียดแน่นนะคะ นี่มีลายเส้นด้วย 140 บาท สนใจแคปรูปนะคะ คัพเค้กฟักทองล็อตนี้มาแค่สีเหลืองนะคะ 90 บาท เนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆ ใครที่เคยทักมาสั่งจะรู้ว่าหมดไวมากนะคะ 90 บาท สนใจแคปรูปได้เลยค่ะ คุ้มๆ จุกๆเลย ต่อไปจะเป็นสนูปี้นะคะ เป็นปังแผ่นนะ ราคาชิ้นละ 120 บาท ตัวนี้ก็ขายดีมากๆนะคะ สนใจแคปรูปไปได้เลยนะ เนื้อดีมากด้วย แพนเค้กคิตตี้นะคะ คือห่างหายไปนานมาก เพราะว่าน้องแบบหมดนะคะ ขายดีมาก 180 บาทเท่านั้นทุกคน เนื้อดีนุ่ม slow ขนาดนี้ 180 คือคุ้มมากนะคะ สนใจคือทักมาเลย 180 บาทคุ้มมาก นี่ชิ้นใหญ่มาก ลายเส้น slow ด้วย นิ่มมากด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ นี่พาให้ดูสต็อกนะคะ สั่งซื้อร้านพิมพ์พิมพ์มีของแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะ ไม่งั้นคงไม่สั่งมาขายเยอะขนาดนี้ นี่นะคะ เยอะมากๆ อันนี้เฉพาะของล็อตใหม่นะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนคือทักมาสั่งได้เลย ส่วนสินค้าตัวเก่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทีหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งโปรโมชั่นไว้สำหรับสินค้าตัวเก่าด้วยนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นให้เนาะ ส่วนสินค้าตัวใหม่นะคะ เป็นสินค้าที่ดีมากๆ ใครไม่รีบซื้อระวังหมดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป คลิปนี้พิมพ์ต้องขอโทษด้วยพิมพ์ใช้โทรศัพท์ถ่าย ความชัดอาจจะไม่เท่ากล้องเนาะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาถ่ายเป็นกล้องให้อีกทีนึงนะคะ